อะไรคะลูก
หนูอยากมีน้อง
อยากมีน้อง น้องอะไรคะ น้องผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เฮ้ย ผู้หญิงกับผู้ชายเลยเหรอ
ผู้ชายไปอยู่กับ daddy ผู้หญิงไปอยู่กับพี่ซ่า
อ้าว แล้วมามีล่ะ
มามีด้วยแต่มามีไม่มีก็จะให้ไง
อ๋อ เวลา baby ร้องไห้ จะให้มามีอุ้ม แล้วถ้าแบบ baby ไม่ร้องไห้ แล้ว baby อยู่กับใครคะ
อยู่กับ daddy ค่ะแต่ข้า baby เรา ถ้า baby จกใจกับ daddy baby จะหาเอลซ่า
ใครจะเลี้ยง baby อะลูก
เอลซ่าไงเอลซ่าเลี้ยงสองคนไง
เลี้ยงสองคนเลย เลี้ยงไหวเหรอ
ตัว เลี้ยงไหวหนูกินเยอะมากเลยหนูกินหมดเลยนะ
จะเลี้ยงยังไงลูก เวลา baby ปวดอึทำไง
สองคนเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าปวดอึพร้อมกันทำไงล่ะ
ก็ใส่น้ำปีอึ แล้วก็ เอาเข้าห้องน้ำ แล้วมาเป็นคนจับ
อ้าว แล้วหนูทำอะไรอยู่คะ
แต่ล้างจุดให้เบบี
ไปล้างตูดให้เบบี้
สบู่กับน้ำมันมีถือไว้ ถือไว้นิ่มๆ
หรือว่านิ่มๆ
แล้วที่มันนิ่มๆเบบี
ถ้าเบบี้งอแงร้องไห้อะลูก งอแงร้องไห้จะทำยังไง หืม
ก็ซื้อขวดให้เบบีไง ขวดนมเอามาให้ไว้เอานี้แล้วก็อะไร
อ่ะ
มาวางนี้เข้าใจไหม
แล้วถ้าเบบี้ยังร้องอยู่ล่ะ
แค่นี้
เบบี้ยังร้องเงี้ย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 อยู่ล่ะ จะทำยังไงทีเนี้ย จะทำยังไงคะ
อ่ะได้ก็ทำอย่างนี้แล้วเราจะสอนเลยได้ have to do like this งั้นเลย
อุ้มเบบี้เหรอคะ
ใช้อุ้มเบบีแล้วก็ป้อนกินนม แล้วเอลซ่าก็ป้อนอ้ำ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 อย่างเงี้ย แล้วก็จะอาบน้ำให้เราจะเอาอันนั้นสีเขียวมาวางไว้เราจะอาบน้ำให้มันถูสบู่ด้วย
เบบี้ ทำไมอยากมีน้องอะลูก
โอ้ยก็หนูรักน้อง
ทำไมอยากมีน้องล่ะคะ
รักน้อง
หนู ถ้าให้เลือกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย น้องอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ให้เลือกหนึ่งคน ให้เลือกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย หนูอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอคะ ถ้ามีน้องจะพาน้องทำอะไรคะ
พาน้องเล่นกับพี่เอลซ่าเราไม่มีเพื่อนเล่น
อ๋อ น้องไม่มีเพื่อนเล่น
ใช่แล้วเอลซ่าก็ไม่มีด้วย
อ๋อ หนูก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
ใช่แล้วหนูก็เล่นกับแบบไม่ทัน
จะได้เล่นด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาแล้วถ้าหนูไปโรงเรียนน้องจะอยู่กับใครคะ
อ้าวน้องต้องอยู่กับเฟอร์ซี่กับอิตา
ไหนคะ
นี่ เราก็จะไปนู่นกับเขา แล้วได้เหี่ยวแค่โฟร์เซนเนี่ยนะ เอลซ่าก็
แล้วใครจะดูแลน้องล่ะ ใครจะหาข้าวให้น้องกิน
โฟร์เซนก็จะซื้อข้าวให้ เขาแล้วหนูไปหาเขาเขาอยู่ห่างนี้เอ๊ะวิ่ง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 แล้วก็ป้อนเขาให้ แค่นี้ก็พอแล้ว
จะพอได้ไง น้องยังเดินไม่ได้เลย
หนูก็พาอุ้มไงหนูว่าหนูเอารถเข็นก็ได้
ก็น้องยังเดินไม่ได้ น้องยังเดินไม่ได้เลยลูก น้องปวดอึปวดฉี่จะทำยังไง
โอ้ยหนูก็ตัวนี้
ก็หนูไปโรงเรียน เอาไงทำไงดี
นั่น เอาแบบนี้ไปกับมามีแล้วก็เอาผู้ชายไปอยู่กับดาดี้
มามี่กับ daddy ก็ทำงาน มามี่ก็ทำงาน daddy ก็ทำงานทำไงอะ
อ๋อ ก็พาไปไง
<laughs>
แล้วเธอไม่ได้
ลุกขึ้นมาแล้วอ้อนอยากได้น้องทุกวันเลยเนี่ย อยากได้จริงๆเหรอลูก
จริง
แต่น้องตายไปแล้วนะ ไป ตายเป็น2คนเลย 2 ปีซ้อนเลย มามี่ยังเสียใจอยู่เลย
มัมเท่าไหร่จะมีน้องล่ะ
เดี๋ยวหนู ถ้าหนูอยากมีน้องจริงๆ หนูขอพรนะคะ
อ่าฮะ
ขอพรไหว้พระขอพร โอเคไหมคะ ขอให้มีน้อง แต่หนูก็ต้องบอกเขาด้วยว่าจะดูแลน้อง แล้วก็ขอให้น้องเป็นเด็กดี
โอ้ยหนูก็รอพระมาเนี่ย
รอพระมาอยู่เหรอคะ
อ๋อหนูคิดออกแล้ว หนูสมุนมนต์ให้เบบี แล้วเบบีไปอยู่กับพระ แล้วจะบอกว่า พระอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปโรงเรียนก่อนนี่ไง
<laughs> ให้พระเลี้ยงน้องให้เหรอคะลูก
ใช่แล้วพระโตแล้วนะ
<laughs>
เอลซี่ยังเด็กตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
โอเค คือมีใครมาจะให้เลี้ยงน้องช่วยหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs>
แล้วก็
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวบะมี่ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
น้องหิวข้าวแล้วด้วย
โอเคค่ะ